เอา เอาขึ้นหกเจ็ดให้มันแข็งแรงหน่อยแปด
ไปแล้วลูกยายแต่เอาอีกแล้ว
เก้าสิบสิบห้าสิบห้า
ไปดึกอีกแล้วอย่างเงี้ยลูกยายแต่เนี่ย
เร็ว
เดินฉาย
สิบหนึ่งสิบสองขึ้นมาคอ
ไม่ขึ้นแล้วครับ
สิบสามสิบสี่
ไป
สิบห้า
ไป
เก่งไหมเอาไหม
ไป
ขึ้นเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยว มันสูงเกิน
ไหน
เอาให้ได้ เอาให้ได้สักสิบห้าทีดิ อย่าหยุดดิ เก่งขอไว้ ไม่งั้นมันไม่งั้นมันแข็งแรงได้ไงเราต่อยมวยเข่าเอามาขอมา ต่อยมวยเข่าเดี๋ยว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 เอายืดดิ
เด้
เอาสิบครั้งสิบครั้ง
เฮ้ยอย่าเถียงดิ เอาดิ
อย่าเถียงเอา
เออ อย่าเถียงดิ เฮ้ย เอา
เอาเริ่ม
เร็วเร็วดิหนึ่ง
สิบพอ
หนึ่
พอหนึ่งพอ
ง สอง
อย่าไปพักที
เอาแล้ว
สองดิ
เอาแล้ว
เร็วไหม
เร็ว สู้เร็ว ไปสองเร็ว
เอาดิ เอา
สอง
สองสาม
สา ม สี่
สี่ห้าขึ้นดิ
ห้า
ขึ้นดิหก
หก เฮ้ยเร็วดิ
ขึ้นดิ
เอ้ยเจ็ดเฮ้ยเร็วดิแปดเฮ้ยสูงเลยเก้า
เจ็ด แปด เก้า อย่าพักดิโอ้เอานวดก่อนหน่อยนวดก่อนหน่อยขึ้นไป
โอ้ โอ้
เออเออเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองลูกเบาดิลูกเบาไปเอาลูกเบามา
ลูกบอลยี่สิบ
ลูกเบามาลูกเบามาเร็วๆลูกเบาลูกเบา
ขยับเวทหน่อยขยับเวท
เบายี่สิบ
เอาเอาเอาลูกเบาลูกเบาลูกเบามาเอา
เอาเร็ว
สิบห้านะ
ครับ อาจารย์ Yai Muangsuphan ครับ
เฮ้ยจับไว้จับขาไว้อย่าตีลังกา
ไม่ต้องไม่ตีหรอกนับหนึ่ง
หนึ่ง
อย่าแรงเอาขึ้นแต่คอดิอย่างตัวขึ้น เอา
สอง
สอง
สาม
สาม
แกว่งมันแกว่งอย่างนี้ไหมมันแกว่ง
สี
สี่
่
เดี๋ยวดิ
ห้า
คิดถึงหน้าผมไว้เดี๋ยว
หก
เป็นกำลังใจให้เสมอ
ขึ้นในสุดที่เจ็ดสิบห้านะ
เดี๋ยวดิ
แปด
แทงหน้านี่นะ
ว้า
เก้า
เฮ้ยผมรักพี่เนี่ย
สิบ
อีกห้าอีกห้า
สิบหนึ่ง
อีกห้า
สองสิบสามคอไม่ขึ้นเลยสิบสี่สิบห้าขาไว้ขาไว้ขึ้นไปกี่นึงขึ้นไปจริงขาไว้ขาไว้ขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยม
ลูกยายแต่ลองแล้วลองแล้ว
เฮ้ย
ตบมือ
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย พี่ผมเรื่องคอกันเรื่องคอกัน
อ นวดก่อนนวดก่อน
พี่แดง พี่แดง
เออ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 
พี่แดง
เออนวดก่อน
เฮ้ย
ไขหัวด้วยไขหัวด้วย
การแบบนี้เย็นๆ
ไขหัวด้วยเออไขหัวด้วย